พูดถึงเรื่องของการสวดมนต์ครับคุณบีครับถามเรื่องการสวดมนต์ว่าบทต่างๆเนี่ยบางทีครูอาจารย์ท่านนี้ให้สวดบทนี้มีผลแบบนี้สวดบทนี้มีผลแบบนั้นสั้นยาวต่างกันไปแบบนี้เนี่ยเราจะยึดหลักอย่างไรกันบ้างนอกจากที่เราสวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วครับเป็นยังไง
เอางี้ก่อน เราพูดเรื่องสวดมนต์เราก็เคยพูดแล้วเหมือนกันเนาะแต่ว่าพูดได้อีกก็คือเล่าให้ฟังก่อนว่าสวดมนต์ทำไมต้องสวดมนต์อ่าแล้วเราก็จะบอกว่าทำไมสวดมนต์เราได้บุญ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าณขณะที่เรากำลังโฟกัสอยู่กับบทสวดเนาะนะ
อืม
ครับ
โมตัสสะอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะที่เป็นศัพท์ที่ยากๆที่แบบไม่รู้มันแปลว่าอะไร
ครับ อืม
ณขณะแรกที่เราสวดเราจะพยายามตั้งใจกับมันพอเราตั้งใจปุ๊บเนี่ยว่ามันอ่านว่าอะไรอุ้ยสวดไปแล้วกี่รอบช่วงณเวลานั้นเราจะมีสติอยู่กับตัวอักษรถูกไหมฮะ
ครับ
สิ่งที่เรากำลังฟุ้งซ่านอยู่คิดนู่นคิดนี่เราก็จะเลิกคิดช่วงขณะ
เลิกคิด
อืมเราต้องกลับมาอยู่ตัวเอง
มันใช่พออยู่กับตัวเองปุ๊บสวดนั้นใจเราโล่งเราโปร่งเราสบายเพราะฉะนั้นเกิดบุญ
อืม ครับ
เพราะบุญแปลว่าความสบายใจ
อืม
ตอนนั้นเราสบายใจมากเลยเวลาเราสวดเนี่ยมันเกิดบุญอยู่แล้วอันนี้ชัดเจน
อืม เกิดจากตัวเราก่อน
เกิดกับตัวเราก่อนพอสบายใจปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราเราสบายใจแล้วแล้วเรารู้ความหมายด้วย
อืม อืม
ก็จะเกิดปัญญาว่าอ๋อพระพุทธองค์สอนอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยอ๋อถ้าพอท่านสอนอ๋อเข้าใจแล้วเกิดปัญญาเพราะนั้นเนี่ยสวดแล้วก็ให้รู้ความหมายด้วย
ครับ อืม
ครับ
อันนี้ก็มีคำถามว่าสวดบทไหนดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออใช่ฮะ
อ่า
พุทธคุณคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่เต็มหมดเลยหนึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมต้องเป็นภาษาบาลี
อืม อืม
อ่าทำไมไม่สวดเป็นภาษาไทย
อืม
ซึ่งจริงๆก็ไม่มีใครห้ามนะ
ไม่มีใครห้าม
สวดคำแปลอย่างเดียวก็ได้
สวดแปลเดียวก็ได้เราก็จะเข้าใจความหมายก็เกิดปัญญาแต่มันมีเหตุวัตถุประสงค์ที่ให้สวดเป็นภาษาบาลีหนึ่งเป็นภาษาที่พระพุทธองค์ใช้
อืม
อืม
การสวดภาษาเดียวกับพระพุทธองค์ก็โอเค ก็ไม่ก็ดีเนาะก็ดี
ภาษามคธ
เออเสร็จแล้วพอสวดภาษาเดียวกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ด้วยความที่มันคือมันมีความจุดประสงค์ว่าเราต้องไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
เออการที่เราไม่รู้เรื่องเพราะว่าถ้าถ้าเรารู้เรื่องเนี่ยบางทีเราเผลอใจเราหลุด
ถ้าเรา อืม ถูก
แต่พอมันเป็นภาษาที่ยากเราต้องโฟกัสอย่างที่พูด
ครับ
ว่าต้องโฟกัสเฮ้ยมันอ่านว่านะโมเอ๊ะมันมีสระอาหรือเปล่ามันสระโอเราก็ตั้งใจมีสมาธิกับมัน
อืม
ครับ
อืม
เกิดสติด้วยเกิดบุญด้วยเกิดสมาธิด้วย
ครับ
ครบองค์ประกอบเลยเพราะนั้นการสวดมนต์เป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับ
อืม
อืมเพราะนั้นก็เกิดทั้งบุญเกิดทั้งสมาธิเกิดสติแล้วเกิดปัญญาได้ด้วยก็ครบองค์ประกอบคราวนี้ถามว่าบทสวดไหนดีดีมันหมดเลยครับ
ครับ อืม อืม
โอเคเราจะรู้ว่าตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าบทสวดมนต์ทุกบทสวดมนต์เนี่ยมีประโยชน์เกิดบุญหมดสบายใจหมดมีสติหมดสมาธิหมดใช่ไหมฮะพอเกิดแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าความหมายมันคืออะไร
ครับ
บทสวดมันไม่ได้เกิดมาแบบ อะไรวะ
ไม่ใช่ของผมนะ
เอาของเราเองนี่แหละ
ครับ
บทสวดมันไม่ได้เกิดขึ้นมามั่วๆมันเกิดจากใครสักคนโดยหลักๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากที่พระพุทธองค์สอน
สอน
แล้วเราก็เอามาจริงๆแล้วอ่ะเขาเราจะไม่ใช้คำว่าสวดมนต์นะคำว่าสวดมนต์เป็นพราหมณ์
ผนวก อืม
มนต์พิธีแต่มันเป็นภาษาบ้านๆที่เราใช้กันจริงๆคือการสาธยายธรรม
มนต์ภาษาบาลีแปลว่าสะกด
สะกดอืม
ครับ
จริงๆเราใช้ศัพท์ผิดแต่ว่าโอเค
เพื่อให้มีสมาธิเขาเรียกมนต์
เออ อืมแต่จริงๆมันคือการสาธยายธรรมของพุทธองค์พุทธองค์สอนว่าอะไรบ้างตอนที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆไปเจอปัญจวัคคีย์แล้วก็สอนเรื่องนี้นี่นี่
อือฮึ อืม ครับ
สอนว่าอย่างนี้นะอย่ายึดติดนะอย่าให้ไปอัตถกิลมัฏฐานนะอย่าให้กามสุขาริการุโยคนะอยู่ทางสายกลางนะนี่คือสิ่งที่พุทธองค์สอนมันก็เลยมากลายเป็นบทสวด
อืม อืม
ในภายหลังคราวนี้มันก็จะมีบทสวด โอ้โหโมโหลานที่คนแต่ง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 เพิ่มมาอีก
เขาเรียกว่าพระปริต
ซึ่งมัน เออมันก็มาเรื่อยๆแล้วหลังๆก็จะมีบทสวดที่
ที่มีคำว่าปริต
เอ่อพระหลังรุ่นหลังๆอะ
ครับ
แต่งขึ้นมา
อืม
ซึ่งถ้าเราเข้าใจความหมายมันก็เกิดประโยชน์เท่านั้นแหละ
ครับ
คราวนี้เขาก็จะถามว่ามันมีพุทธคุณด้านไหน
อ่า
คนชอบพูดอย่างนี้ว่าพุทธคุณด้านไหนพุทธคุณมีอะไรบ้างพี่อะ
พี่อีกเพิ่งมาถามผมตอนนี้
เอาเหรอ
ไม่อรหังสัมมานี่แหละ
เออเพราะจริงๆอะคำว่าพุทธคุณไม่ได้หมายความว่ามีฤทธิ์อะไรนะ
อ่า อืม
พุทธคุณแปลว่าคุณของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างเช่นท่านเป็นอริยะโดยการเป็นพระอรหันต์โดยการตรัสรู้โดยพระองค์เอง
เก้าประการ พระอรหันต์อ่า อืม
เป็นผู้ที่สมควรแก่ความการเคารพ
อ่า
อ่ามีอะไรอีก
อาหุเนยโยปาหุเนยโย
เออแปลแปลด้วยแปล
ควรเข้าน้อมเข้ามาใส่ตัว
เออควร
ครับ
ควรที่จะกราบไหว้
นำมาใส่ตัว ควรกราบไหว้
ควรทำการทักษิณา
อืม
อ่า
ทานอ่า
อ่าอย่างเงี้ยอันนี้คือพุทธคุณ
อืม
ครับ
คือคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า
อืม
ครับ
ประมาณอันนี้คือพระพุทธคุณพุทธคุณไม่ได้มีหน้าที่เสกให้เลขนู่นนี่นั่นไม่ใช่อันนี้คือพุทธคุณ
ครับ
ครับ
โอเคนะอ่า
อืม
เราตอบครบไหม
นะ
แต่คำว่าบทพระปริตเนี่ย
เออ
เคยได้ยินใช่ไหมฮะพระปริตปริตตะแปลว่าป้องกัน
ใช่
นี่ป้องกัน
ปกป้อง อ่าเขาสวดเพื่ออะไรเพื่ออย่างเช่นเขาเรียกว่าโพชฌงค์พระปริต
โพชฌงคปริต
โพชฌงค์แปลว่าองค์แห่งการตรัสรู้
อ่า
ครับ
ก็คือเขาก็จะเอาอ่า องค์คุณของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตรัสรู้
อืม
เข้ามาเป็นบทสวดเพื่อให้คนเข้าใจง่าย
อืม อืม
อืม
ๆว่าพระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยอะไรอะไรอะไรประมาณเนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสวดเนี่ยก็เข้าใจความหมาย
ครับ
เข้าใจความหมาย
ที่มาที่ไปเนี่ยเราจะรับรองเลยสวดเราจะแบบโอ้ย
เออ ใช่เกิดปัญญาเออ
สอนไม่อย่างนี้นี่เองเอออะไรอย่างเงี้ยอย่าสักแต่ว่าสวด
อืม
ใช่ครับ
ครับ
นะ
ครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะเรื่องของการสวดมนต์นะฮะสวดอย่างไรให้ถูกต้องนะครับหรือว่าสาธยายธรรมคืออะไรนะครับ